สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามช่องอนันต์ออนทัวร์สุขุสุขคนนะครับเนาะ มื้อนี้อนันต์ออนทัวร์ ก็มาถ่ายทำ อยู่สนามงัวให้พี่น้องป้องไป เพื่อนฝูง แฟนคลับทุกคนในเบิง คือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาสวยจักหน่อยนะครับเนาะ มื้อนี้ก็อยู่สนามหนองกุงกระต่ายนะครับอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับเอา มาครับ ขอไปเบิ้งงัวน้ำกันครับ นี่สองหมื่นห้า แม่เขาใหญ่ดีเด้อนี่แม่เขาใหญ่นี่เท่าไหร่นี่ เจ้าของคนบ่อยู่ซ้ำเนาะ อันนี้แม่เขาใหญ่ เอาเบิ้งแม่ลูก แม่ลูกงัวไทย แม่ลูกเท่าไหร่คุณตา ยี่สิบเก้า สิบเก้าซื่อๆอ๋อหมื่นเก้า หมื่นเก้า หมื่นเก้า ใส่ได้หอยงัวเจ้า ซุ่มนี่ดิ ราคาทำไงครับเนี่ย
สามตัวประมาณสี่หมื่น
อ๋อสามตัวสี่หมื่น หนึ่งสองสามมันเนาะ
บอครับสามตัวขาว
ขาวนี่ครับคุณนี่ โอ้นั่นนะ หนึ่งสองสามราคาสี่หมื่นบาท สี่หมื่นบาท
ไม่ได้ขายเลย
ใส่ใส่งัว เฮ้ยคือสิบ่ได้ขายดอก เจ้าของมาอยู่น้ำหรอวะเจ้าของ
ขายแต่งัวผู้
เจ้าของไปหาคุยสาวเนาะ
ตัวเมียไม่ได้ขาย ขายแต่ตัวผู้
เด็กขายตัวตัวเถิก
ครับคือรือได้
เออ
ขายวันนี้ออกแน่นมาไปโรงเรียนเดียว
ขาย
เฮ้ยคือว่าไปโรงเรียนวันวันนี้วันอาทิตย์เนาะ เออแมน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 เท่าไหร่กันตัวเนี้ย
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองใส่
แม่แม่เอาไง
ของเจ้ามาหมดจากตัวทั้งหมด
เอามาสิบสิบเจ็ดตัว
ป้ารถดึงตัวหัน
สองรถรถหกล้อน้ำรถเปียก้
โอ เอาเอาขึ้นได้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 ซื้อขึ้นจากนั้นบ่ คือมีทำมาขายอย่างเดียว
เหลืออยู่ห้าหกตัวครับเหลืออยู่หก
มืองวดเนี่ย
ครับ ขายสิบอยู่
อันนี้ก็แม่นตัว
แม่นครับแม่น
เท่าไหร่ตัวนี้
สองหมื่นครับ
สองหมื่นซื้อ สองหมื่นซื้อ นี่ราคาสองหมื่นซื้อ ก็ถือว่าได้ได้ขายเป็นบางส่วนเนาะ
ครับผมครับผมมีกำไรเล็กน้อยขาดทุนเล็กน้อย
เออกำไรเล็กน้อยเออ ขั้นขายเมื่อนี่กำไรแท้ๆวะ
ก็มีอยู่เสียพัน
อืม
งูสิบกว่าตัวเนาะ
ว่าสิบกว่าตัว
ครับผม
เขาออกมาทีละสองรถเลย
แม่นแม่นซื้อขายอยู่นี่น้ำ
อืม ซื้ออยู่นี่ก็ซื้อ
ซื้อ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 คู่หนึ่งอยู่เลยพันกว่าบาทซื้อเจ็ดหมื่นขายเจ็ดหมื่นเอ็ด
อ๋อ ซื้อปุ๊บขายปั๊บเลยดิ
ขายปั๊บเลย
โอ้นี่นี่คือวิธีของนายฮ้อยเนาะ
แม่นแม่นก็ว่าเฮาอ่านเบิ่ง
เข้ามานี่เขาก็มาทั้งมาซื้อน้ำมันบ่
เฮาอ่านเบิ่งว่า
เออ
จังร้อยนี่เขาเขาซื้อบ่เฮาก็ซื้อเจ็ดหมื่นเฮาก็ขายผู้ไปจังซี่ก็มีกำไรเฮาฮู้ว่าเขาสิซื้ออยู่แล้วเฮาก็ซื้อดักไว้เลยรอเก็บขายอย่างเงี้ยนะตัวละสี่ห้าร้อยตัวละห้าร้อยกำไรตัวละห้าร้อยกำไรรายวันอย่างเงี้ยนะ
ครับ เอ่ อ โอ้ เป็นการเป็นการ
ค่าเขาค่าเขาค่าเขา
เป็นการจับเสียกเนาะเพิ่นจับเสียกขายเนาะ
โอเคโอ ครับ
คันคันผู้เชี่ยวชาญนี่บ่มีงัวมากก็ได้เด้แม่นบ่
ครับแมนครับ
มาจับเสียกขายอยู่ในสนามก็ได้กำไรตัวละร้อยสองร้อยนี่เนาะ
บอกเอางัวคืนนะ
<laughs> อ่านี่ครับนี่นี่คือในห้อยนะครับ
ครับผม
ห้อยเพิ่นเว้าสู่ฟัง
อ่าครับเดี๋ยวผมไปขายงัวก่อน
ครับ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 เชิญครับ ครับบรรยากาศภายในสนาม ช่วงสวยๆ ง่วงก็เริ่มบางๆ สวยมากง่วงก็บางลง โอ้ อันนี้ครู มาลูกเหรอวะแม่นี่ฮะ <laughs> คือเป็นทองใหญ่ๆสนอกคือมันส่งนี่เอง โอ้มันส่งนี่เองเนาะพ่อตาเนาะ ว่าเท่าไหร่ล่ะพ่อตา
เจ็ดหนึ่ง
ตัวละเศร้าเจ็ดอ๋อตัวละเศร้าเจ็ด
เท่าไหร่เอาตัวนี้เอาเจ้าให้เท่าไหร่
ผู้ให้ผู้ผู้ให้หาพันเนาะ
ผู้ให้ห้าพัน
ผู้อยากได้อยากได้เศร้าเจ็ด ผู้ผู้ให้ให้เศร้าหา นะครับตัวละเศร้าเจ็ด ตัวละสองหมื่นเจ็ดกับว่าถือว่าว่าแพง ซื้อไปเลี้ยงไปขาย เอานี่สอบถามเราครับช่วง สอบถามตั้งแต่เช้าเลย ขอไปถามอีกไปทับราคากันเอิ้นทับตัวกัน ครับสนามก็เริ่มบางเนี่ยครับ สิยางภาพไปเบิงยางไปเบิง แถวงวดแดง แต่ถึงงวดแดงกับบางแล้ว แต่งวดแดงมันก็ซื้อขายกันไปหลายแล้วครับนะ นี่คือตลาดมันก็สวยมาแน่เนาะ ตลาดมันสวยมาแน่ มื้อนี้โซนทางนี้บ่ได้มาเช็คราคาเลย ครับ โซนทางงวดแดงนี่บ่ได้เช็คราคา สิพามาเช็คเบิ่ง ออกเลยใส่ใส่งัว
เอาจังสิเอาเจ็ดพันเอาวะ
พันผมเหยียดให้แล้ว
อ่าต่อราคากันอยู่
ผมให้เหยียดแล้วตาเอ้ย
เล่ากับตาคักตาแน่โคดอกหนูเท่ากับเราเนี่ย
ครับ ครับผมเบือนให้ซื้อดอกตา
เอาเบือนกับเบือนอยู่
เออ
แม่งอนบาง
เท่าไหรครับเพิ่นว่าเท่าไหรเนี่ย
คนเดียวสองหมื่นเจ็ดครับ
โอ้ โอ้ใช่สองหมื่นหก
ครับ
คันเพิ่นให้ก็คือเอาบ่ให้ก็แล้วคือจบ
เออ
บอกกันมา
เบือนไปทำนั่นล่ะตาเอ้ยบ่ขาดทุนดอก
ขั้นให้ คันสองหมื่นหกคือได้กันเนาะ
ครับ
บ่ขาด
ก็ลูกหลานเบือนขึ้นมาแล้วแม่
เออเอา
ตัวเดียวทำขายตัวนี้พอมันถูก
บ่เห็นเดียวตัวเดียวฟาดขาดทุนพันหนึ่งเลยเห็นบ่ว่างั้น
นอนซ้ำ
มันเหลือตัวเดียวเด้
แต่มันสวยแล้วมันก็ต้องย้อมขาดละตา
เออ เสียวสองหมื่นเจ็ดหน่อยเนาะ แต่เพิ่นให้เพิ่นให้กันอยู่สองหมื่นหก
เออให้สองหมื่นหก
เลยบ่ได้ราคากันเนาะ
แสนหาพันเดียว เขามีน้ำใจขึ้นคักดูดิ
โอ้
ย่อม
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้
สองหมื่นห้า สองหมื่นห้า ตัวนั้นเด้
ทำกัน
ตัวละสองหมื่นห้าเนาะนี่ครับราคา สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าพัน แล้วเบิ่งตัวนี้อีกสองหมื่นห้าพัน นี่ครับ ตัวนี้ก็สองหมื่นห้าพันด้วยกัน สองหมื่นห้าพัน เฮ้ย
นี่
ได้ชาโลเล่มาใส่
สองหมื่นสามพันไม่แพงครับ
ได้ชาโลเล่มาใส่
สองหมื่น
สองหมื่นสามพัน
สามพันกำลังขึ้นพอดีเลยถ้ามีตัวผู้ทับ
โอ้กำลังขึ้นบักชาอีชาโลเล่ตัวนี้
ครับอยากจะเอาเข้าปลาบางๆจะขึ้นเองก็ได้
สองหมื่นสามพัน
ครับ
ชาโลเล่ งัวแม่กำลังกำลังสิทับเนาะ
ให้ให้ตั้งเชือกไปด้วย
ให้เสียกพอน้ำ
ไปนำทั้งหมดเลยไปเอาไว้แล้ว
โอ้ยเสียกกับแถมน้ำเหนียว
ขอประชาสัมพันธ์ถึงผู้ที่มีรถผ่านไปทางบ้านย่างนะครับ
สองหมื่น สามได้เสียกความเพิ่นว่า
นี่แหละ
อีชาโลเล่
มีคนเดียวงัวไปลงอยู่บ้านหนอง
กำลังขึ้น
กำลังขึ้น
กอกนะครับ
หาตัวผู้
เออกำลังขึ้นกำลังขึ้น
ผู้ใดสิผ่านไปทางนั้นไหนมาติดต่อนะครับเพราะว่าเจ้าของงัวคนรออยู่ ที่กองอำนวยการนะครับ ผู้ที่มีรถนะครับรถเข็นงัว ไปทางบ้านย่างนะครับ
คุณตัวไหนมั้งมันก็
งัวที่ไปลงอยู่บ้านหนองกอกนะครับ ครับผู้ที่มีรถนะครับรับทราบนะครับให้มาติดต่ออยู่ที่กองอำนวยการเพราะว่าเจ้าของงัวรออยู่นี่
แม่สาวน้อยดิ
นะครับ
คู่แม่สาว
แม่สาว
แม่สาวเท่าไหรครับราคา
ราคาว่าว่าสองพัน
สองพัน สองหมื่นสองเนาะ ตัวนี้ก็
ตัวนี้สามพัน
ตัวนี้สองหมื่นสาม สองหมื่นสองแม่สาว ราคาเป็นห้องเด้สองหมื่นสอง สองหมื่นสองพัน เบิ้ง สองหมื่นสาม สองหมื่นสาม อันนี้ ห้องเท่าไหร่ครับแม่นี่ เป็นห้องเท่าไหร่ก่อน
ซื้อ
โอ้ซื้อแล้ว
ห้องสามสิบ
โอ้ซื้อไปแล้วยี่สิบเก้า
เอาว่าเนี่ยห้องสามสิบไปเนี่ย
เอาต่ออีกสามสิบเอากำไรพันหนึ่ง ซื้ออยู่ในสนามขายในสนามเลยเนาะ
ซื้อไปเลี้ยง
เออเอาซื้อไปเลี้ยงเออ
ฉันไม่เอาก็
ขายไม่เอาก็ขายดิเออเอา
ไอ้ง้อยังมีจะผมยังเป็น
โอ้หันมาทางนี้งวดแดงตัวนี้งวดแดงอองตองตัวนี้ แม่แดงนี่เท่าไหร่เนาะครับนี่แม่แดง
เนี่ยเดี๋ยวเอาจักพัน
สามหมื่น สามหมื่นห้าพันแม่นี่ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อย อ๋อท้องสามเดือน สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยแม่นี่ท้องสามเดือน สี สีดีเนาะ สีดีเนื้อหนังดี หุ่นยาว สมสมราคา สมราคาเหรอครับ นี่มาเบิ่งว่าแดงเทาๆ เบิ่งว่าแดงคุณตานี่ คุณตามาจากตัวมันนี่ มาสวยมาคุณตามาสวยๆ มาจนสนามสิหมดแล้ว
สองตัวอะไรขาย
เอามาจากตัวคุณตา
เอามาหก
เอามาหกตัวเหลืออยู่สองโอ้ถือว่าหมานอยู่ด้วยกันเนาะ ถือหมานอยู่นี่เนาะหกตัวเหลืออยู่สองตัวนี่หมานอยู่ เหลือบักเถิกสองตัวเนาะ
เหลือเถือกสองตัว
ของคุณตามีแต่ง่วงงามๆมา ว่าเห็นทุกงวดนี่ไม่แต่งามๆ